สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่รายการช่อง Maew Amp Channel นะคะ วันนี้น้องแอมขอเล่นหน่อยเดียวเท่าไหร่ดีคะ
คือว่า แบบแบงค์50มันหยอดไม่เข้า <laughs> เอา40ได้ไหมคะ
อ๋อ ใช้แบงค์22ใบ
วันนี้ทำไมเล่นน้อยคะ
รู้สึกไม่ค่อยมีตุ๊กตาเหรียญหน้าคิดเท่าไหร่
ดูแล้วแบบไม่มีทรงไม่มีหวัง
มีแต่พวงกุญแจอะค่ะ
มีแต่พวงกุญแจ แต่ตุ๊กตามีคุมะอยู่
ใช่
พอจะลุ้นได้ไหมคะ
ได้อยู่มั้ง
ได้อยู่มั้ง
ไม่อยู่มั้ง ไม่มั่นใจ
นี่นะคะ40
40วันนี้ คือจริงๆแล้วอ่ะ แม่จะให้น้องเล่นเยอะแหละ แต่ว่าน้องสำรวจตู้ไปแล้ว น้องบอกว่า
ขอรอแค่น้อยๆก่อน
ขอลองก่อนให้คุณผู้ชมดู ก็ถ้าลองแล้ว work ก็ค่อยต่อเนาะ แต่ถ้าลองไม่
อ๋อ
work น้องก็หยุดแค่นั้นแหละ
อ๋อ
ค่ะ
เดี๋ยวเอาคุมะก่อนเลยค่ะ
เอาคุมะก่อนเลยนะคะ
แต่หนู
แล้วอันนี้จะเล็งแบบไหนคะ
เอาตรงแพมเพิร์สได้ไหมเพราะว่าตรงหูมันใหญ่ไป
เล็งแพมเพิร์สเอวก่อนงี้เหรอ
ค่ะแต่กลัวขาหมุนแบบผิดเหลี่ยม
การันตีว่าขาน่าจะหมุนแน่นอนนะคะ
แต่ต้องหนูว่าหมุน
แต่ไม่รู้ว่าจะหมุนยังไงอาจจะต้องยอมเสียสักเหรียญหนึ่งก่อนโอ้โหต่ำไป
ประมาณนี้ ประมาณนี้ อย่างนี้
เกิดมันบิดมาทางขวานี่แย่เลย อันนี้ถ้าบิดซ้ายน่าจะเข้าได้ แต่ไม่รู้จะเข้าสวยแค่ไหน บิดขวานะคะ
ทิ่มเลย
ขาบิดขวา
เอาไงดี เป็น
อันนี้ขาบิดขวา เผื่อไหวไหม
ลองอีกรอบแล้วกัน
แต่ถ้าที่ดูนี่ <laughs> เผื่อยากมากเลยนะครับ
งั้นประมาณนี้แล้วกัน
ต้องไปให้ซ้ายสุดเลยค่ะ
สุดแล้วต่างหาก
งั้นเล็งหูดีกว่า
แล้วดูขาป๊าดูขา
ได้ ถ้ามันลอดป้ายเข้าไปได้ อาจจะพอดีหู
ประมาณนี้
ดูแล้ว
ยากมากอะคีบตัวเหมือนเดิมไหม
ได้
ซ้ายสุด
เนี่ยเผื่อขวาเพราะขามันบิดขวานิดนึง
เนี่ยเหรอ
ประมาณนั้นขึ้นนิดนึง
โอเค
ขอให้เข้านะคะ โอ้ ไม่เข้านะคะ เข้าอย่างนี้ ไม่ต่างอะไรกับขี้ป้าย
อืม
ดูท่าจะไม่มีหวังจริงๆนะคะ
เป็ดไหมครั้งที่แล้วไม่ได้ด้วย
เอาเป็ดนะคะ ครั้งที่แล้วอยากได้เป็ดก็ไม่ได้เป็ดนะคะ
ประมาณนี้เหลี่ยม
สูงนิดนึงไหม
ประมาณนี้
อันนี้ก็คือ เล็งให้เข้าให้ได้แค่นั้นพอ เพราะมันไม่มีเหลี่ยมให้ล็อกนะคะ
อ่ะ
อุ้ย เหรียญสุดท้ายสินะ
ค่ะจริงๆหนูว่าถ้าเหรียญนี้ไม่ได้หนูก็ไม่เล็กต่ออะไรดูส่งแล้ว
โอเคโอเค ก็ไปที่ประจำเรา
ใช่ เอาต่อดีไหม
ด้านหลังเนาะ ค่ะ
นี่นะ
เอาตัวบนใช่ไหม
ใช่
งั้นขวาอีก ขึ้นอีกได้ไหม
ได้
ขึ้นได้ครับ แต่ดูแล้ว
ลงดีกว่า
ที่เก่าดีกว่า
แบบนี้
อ๋อ
แบบนี้จะไปได้ได้ยังไง
เข้า ทำแค่ตีลังกานะคะ
หนูว่าพอแค่นี้ดีกว่าเดี๋ยวค่อยไปที่ที่เราช่วย
ชัวร์ก็คือด้านในใช่ไหมคะ ด้านที่เคยคีบอะไรนะ นาฬิกา แรงวัดเท่าไหร่คะ
101
101เอาอันไหนเอาหยอดเลยเหรอคะ
เล็งตู้นี้มานานแล้ว
เล็งตู้นี้มานานแล้ว
จริงๆเพิ่งมาครั้งแรก
แต่ของเพิ่งมา
ประมาณนี้แล้วกันคอแขน
เล็งยังไงคะ คอแขน แล้วมันจะเข้าคอแขนไหมนะ
ประมาณนี้ได้ไหมอ่ะ
เกรงว่าสายจะหมุนนะลองดูก่อน กระคอแขนได้ไหมคะโอ้โหขาปล่อยนะคะ
ปล่อยเลยปล่อยเลย
กระ
เอ้า
ไอ้ยา ถ้าเข้าก็ได้ลุ้น
เอ้า เอา
อีกทีอีกที
ลากเท้าได้ไหม
ลากเท้าน่าจะไม่มานะคะน่าจะลงแค่ครึ่งตัว
แบบนี้ได้ไหม
ลองดูค่ะใจเย็นๆค่ะ ไม่ต้องรีบร้อน
เอ้า
อ้าวนั่นไง เมื่อกี้ได้ลากเท้าจริงๆด้วย
ตู้นี้หนูว่าหนูน่าจะได้นะแต่ทำไมมันรู้สึกว่า ประมาณนี้เหรอ
ประมาณนี้น่าจะสวยกว่า ก็น่าติดหัวนะคะ แบบนี้จะทำไงคะงัดหัวหรือยังไงคะ
หนูว่าคีบตรงเท้าแถวเนี้ย
คีบตรงเท้านะคะ
ที่เท้าแถวเนี้ย
โอเคค่ะ
โอ้ถ้ามันออกไปมากกว่าเดิมนี่หนูตายเลยนะ
โอเคเอาตามที่หนูคิด ซ้ายหน่อยซ้ายหน่อย
อ้าวซวยแล้ว ลงหนักกว่าเดิมอีก
ใจเย็นๆค่อยๆตั้งสมาธิ
งัดหัว
เนี่ยเหรอ
ซ้ายหน่อย
เอ้า
มันปล่อยนะต้องอีกที
อย่างนี้
ไปมาแล้วเงี้ย
ซวยเลย
โอ้โหเอาออกนี่หว่ามันไม่ได้คีบลงมันไม่คีบเอาออก
สวยอ่ะสวยมาก
เหลือกี่เหรียญ
หนึ่ง
เอาแรงกดดันหน่อยไหม
อะไรวะ
ถ้าได้1,000โอนเข้าบัญชีให้เงินฝากกันเลย
อ้าว งั้นวันนี้พอแค่นี้ก่อนแล้วกัน
ตัดใจเลย
เพราะว่าหนูควรเล่นต่อแล้วไม่ได้อีกแล้วเจ็บกว่าเดิมอีกเนี่ย
อ๋อ
เดี๋ยวถ้าเกิดตู้นี้ยังอยู่แล้วหนูต้องเอาให้ได้ทุกวันเลย
ตัวมันยังอยู่แต่แมวอยู่ไหม
อ๋อ